สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มามีรายการบั้งไฟช่องสะงำ-กัมพูชา วันเสาร์ที่ 9 กันยายน 2566 นะครับผม มีบั้งไฟก่อนเวลาพร้อมนะครับ กุ้งเจริญทรัพย์นะครับ บั้งที่ 1 ครับ นรสิงห์เทพนะครับ บั้งที่ 2 เทพนพเก้า บั้งที่ 3 นครดงบังยุคใหม่ บั้งที่ 4 จันดีเบิกฟ้า บั้งที่ 5 ส.ราชวงศ์ บั้งที่ 6 เจ๊ไก่สั่งลุย บั้งที่ 7 บุญผลา บวกเจ๊ฝนคนสวย บั้งที่ 8 น้องเจเจ บวกสมคิดการเบาะ บั้งที่ 9 น้องกัปตันนะครับ เสี่ยแบ็คสั่งลุยนะครับ บั้งที่ 10 เขยวังหิน บั้งที่ 11 พงษ์เจริญ 12 เทพปากเก้าเก้า 13 อาวเถียน 14 เพชรแสนแก้ว 15 เบนน้ำชัย 16 กุ้งเจริญทรัพย์ พี่รอดพิธินะครับผมเป็นตุลาการนะครับ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันครับ แต่มื้อนี้ลุงหลอดพ้ออ้ายกะทิอยู่บั้งไฟน้อย เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิไปวันอาทิตย์ ก็บ่แน่ใจนะครับ กะหมัดเด็ดลุงหลอดนะครับ ติ๊กสีแดง หมัดเด็ดทางสูงมีนรสิงห์เทพ เจ๊ไก่สั่งลุย เขยวังหิน พงษ์เจริญ แล้วก็อาวเถียนนะครับ ห้าบั้ง ห้าหมัดเด็ดนะครับผม เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บ่ได้เกี่ยว บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวใดๆ ทั้งสิ้นกับค่ายบั้งไฟนะครับผม เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ